ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และนี่ก็คือรีวิว ตัวอย่างหนังกัปตันอเมริกา ซิวิลวอร์
You chose the wrong side.
ทุกๆปีนะคะในช่วงที่มีการถ่ายทอด Super Bowl ในวงการโฆษณาก็จะคึกคักกันผิดปกตินะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงปล่อยของและทางค่ายหนังเองนะคะก็ถือโอกาสนี้มาโปรโมทหนังของเขาด้วยนอกจากปล่อย trailer หนังในช่วงนี้นะคะแต่ละค่ายเองก็มีแผนโปรโมทอย่างอื่นด้วยนะคะอย่างของกัปตันอเมริกา ซิวิลวอร์เองเนี่ยก็มีการปล่อยตัวอีโมจิต่างๆออกมานะคะเป็น character ในหนังเรื่องนี้แล้วนอกจากตัวอีโมจิเองนะคะกัปตันอเมริกา ซิวิลวอร์เนี่ยก็มีการร่วมมือกับโค้กด้วยนะเป็นการออกกระป๋องนะคะเป็นเวอร์ชั่นกัปตันอเมริกา ซิวิลวอร์ก็ต้องรอดูกันนะคะว่าบ้านเราจะมีกระป๋องแบบนี้มาขายไหมนะคะน่าเก็บเอาไว้เหมือนกันมาพูดถึง TV Spot ตัวนี้กันบ้างนะคะ moment ที่ชอบมากๆนะคะไม่ได้เกี่ยวกับกัปตันอเมริกานะแต่เป็น moment ของโทนี่สตาร์คชอบตอนที่ใส่นาฬิกานะคะแล้วก็นาฬิกาเนี่ยเป็นเหมือนถุงมือออกมานะอันนี้ดูเท่มากๆเลยแล้วมีอีก moment หนึ่งนะคะที่บักกี้เนี่ยพยายามจะยิงโทนี่นะคือลักษณะบอกเลยว่าบักกี้นี่เขาไม่ได้มาเล่นๆนะคือเขากะเอาตายแล้วหน้าตาโทนี่ก็ดูแบบว่าตกใจมากๆอันนี้ชอบมากเลย moment นี้ อีก moment ที่ชอบนะคะคือเราได้เห็นทีม line up ของทั้งสองทีมนะตอนนี้มากันครบเลยนะคะอาจจะขาดไปบางตัวเล็กน้อยอย่างเช่นสไปเดอร์แมนนะแต่โดยรวมแล้วถือว่าตัวใหญ่ๆเนี่ยคือมาครบแล้วแล้วถ้าเราซูมไปที่กัปตันอเมริกานะคะไปดูที่ shield ของกัปตันอเมริกาเองเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีรอยข่วนอยู่ซึ่งมันจะเป็นใครไปไม่ได้นะคะนอกจากแบล็คแพนเตอร์เพราะว่าแบล็คแพนเตอร์เองเนี่ยเขาอยู่เมืองวากันดาแล้วเมืองเนี้ยก็เต็มไปด้วยแร่ไวเบรเนียมนะและทั้งสูททั้งกรงเล็บของแบล็คแพนเตอร์เองเนี่ยก็ทำจากไวเบรเนียมซึ่ง2อันนี้นะคะถ้า2คนนี้สู้กันนะคิดว่ามันน่าจะอลังการมากๆต้องไปรอลุ้นในโรงนะคะว่ามีสู้กันกี่ฉากแล้วก็จะมีฉาก battle ใหญ่ๆในกี่อันนะเพราะรู้สึกว่ามันมีหลายคู่เหลือเกินนะคะอันนี้จริงๆอยากเห็นตัวสกาเลตกับวิชั่นสู้กันแต่ก็เข้าใจนะว่า TV Spot นี้มันแค่30วิเราคงยังเห็นอะไรไม่ได้มากนะคะมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือความสัมพันธ์ระหว่างกัปตันอเมริกากับบักกี้นะแต่ละภาพที่ออกมาแต่ละฉากเนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่ากัปตันอเมริกาเนี่ยดูลักษณะยืนอยู่ข้างหน้าบักกี้คอยปกป้องตลอดนะคะคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่าสองคนนี้เขาผูกพันกันมานานตั้งแต่สมัยเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะแต่ว่าอยากจะรู้ว่าตัวกัปตันอเมริกาเองเนี่ยเขารับฟังเหตุผลของอีกฝั่งหนึ่งมากแค่ไหนนะหวังว่าหนังจะอธิบายเหตุผลตรงนั้นได้ดีนะคะไม่อยากให้ตัวกัปตันอเมริกาเป็นคนที่แบบไม่ฟังเหตุผลใครนะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นดู นอกจากนี้นะคะใน TV Spot อันเนี้ยมันก็ทำให้เราเห็นภาพว่าตัว War Machine เองเนี่ยเหมือนกับว่าเลือดออกนอนอยู่นะเราไม่รู้ว่าเขาตายหรือเปล่าคือส่วนตัวคิดว่าไม่น่าตายนะคิดว่า Marvel ไม่เคยฆ่าใครจริงๆสักทีเลยคือฆ่าแล้วก็กลับมาตลอดนะคะอันนี้ก็ต้องคอยดูกันนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอดเท่าที่ดูนะคะคิดว่า TV Spot อันเนี้ยโดยรวมเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ดูดีมันบิวอารมณ์เราได้ค่อนข้างจะเยอะนะคะถ้าจะให้เลือกในจุดที่ไม่ชอบเนี่ยก็คิดว่าคงเป็นบักกี้นะคะตรงแขนของบักกี้เองอะรู้สึกว่ามันดูตลกตลกยังไงไม่รู้นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังตัดต่ออะไรไม่เสร็จยังใส่เอฟเฟกต์อะไรไม่ครบนะคะก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะหวังว่าในโรงจะดูดีขึ้นดูสมจริงมากขึ้นนะคะทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวคร่าวๆของ TV Spot กัปตันอเมริกา Civil War ก็คอมเมนต์กันได้ว่าชอบ TV Spot อันนี้ไหมอ๋อแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะว่าชอบกระป๋องโค้กลายของใครมากกว่ากันส่วนตัวแล้วเนี่ยถึงแม้ตัวเองจะทีมกัปตันอเมริกานะคะแต่คิดว่ากระป๋องโค้กของไอรอนแมนเนี่ยมันดูเท่ดูดีสุดๆแล้ว ยังไงคอมเมนต์กันได้ด้านล่างนะคะถ้ายังไงดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่องนะคะช่องเราจะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัสยังไงก็สามารถติดตามมาได้ที่ช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนังแล้วเจอกันค่ะ
You chose the wrong side.